สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับสมาชิกรถยนต์มือสองขอนแก่นทุกๆท่านด้วยนะครับผม คุณอยู่กับผมนะครับไลออนขอนแก่น เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูรถ พี พี วี นะครับเกียร์ออโต้โฟร์นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมบรรทุกคนบรรทุกของได้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชม จริงๆมันนั่งได้กว่า เจ็ด คนนะครับ ตามแต่ว่าตามมาตรฐานนะครับผมกฎหมายอยู่ที่ เจ็ด คนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นี่ครับใครหลายๆท่านนะครับ อาจจะเคยเห็นผมรีวิวหลายครั้งแล้วนะครับผม คันนี้เข้ามาบ่อยเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับผม ก็เป็น Toyota ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ตัว V นี่จะได้ตัวท็อปสุดนะครับผมของรุ่น Toyota นะครับในปี ศูนย์ห้า นะครับผมถ้าตัว ตัวรองลงมาก็จะเป็นตัว G นะครับผมมี สอง ตัวนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมาดูรอบคันตัวรถคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เป็นเกียร์ออโต้โฟร์นะครับผมกับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่ครับในปีโฉมปี ศูนย์ห้า นะครับผม นะครับ ภายนอกนะครับผมสีสันสวยงามเลยนะครับ จะมีตำหนิหน่อยในจุดตรงแก้มนะครับ ลูกค้าเนี่ยคนเก่าน่าจะขับเบียดนะครับผม รอยทหารถามว่าเห็นชัดไหมเห็นชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปทำสีผมก็ไม่แนะนำนะครับ คือจะอธิบายอย่างนี้นะครับ คือรถเนี่ย ปกติมันเป็นสีเดิมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอาไปทำสี นะครับผมมันอาจจะว่าสีมันจะไม่ทนเท่าสีความเดิมนะครับผม เอาไปทำก็ทำได้นะครับ ก็รอยก็จะหายไปนะครับ ตกชิ้นละประมาณ พันห้าร้อย นะครับ ถ้าตัวนี้ก็ขัดเอาก็ได้นะครับผม นะครับผมไปปั่นสีปั่นยาเอานะครับ ก็น่าจะหายนะครับผมแต่ตรงแก้มเนี่ยต้องทำนะครับ รอยถึงจะหาย ภายนอกก็เป็นประมาณนี้คุณผู้ชม ไอ้ไฟตาเนี่ยนะครับ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกติรวมถึงไฟตัดหมอกเป็นแสงสีเหลืองนะครับ โคมไฟภายนอกตรงนี้ถ้าเกิดขัดเนี่ยขัดได้ไหมขัดได้นะ เดี๋ยวตอนลูกค้าซื้อไปเนี่ยเดี๋ยวผมขัดให้ฟรี มันจะเป็นใสๆนะครับ ไม่หมองสีเหลืองอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับบริเวณอื่นก็สภาพสวยได้แม็กเดิมคุณผู้ชม ฝาโปร่งเดิมน็อตหน้าหลังไม่ขยับ รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ยางนะครับผมดอกยางยังลึกนะครับผมแต่ว่ายางจะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับนี่ครับผม ยางปี สองพันสิบหก แต่ว่าได้ดิสเบรกคู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแม็กนะครับเป็นแม็กนะครับตามแผงประตูบันไดข้างอะไรก็มีเสน่ห์นะครับ สวยงามนี่ครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ตามแผงประตูนะครับผมตรงนี้สีสันสวยงามเลย กระจกไฟฟ้า แต่ว่าออโต้เนี่ยได้ฝั่งคนขับนะครับ ทางเดียวนะครับผม เบาะนะครับเบาะสวยไม่มีขาดนะครับผมเบาะมีเสน่ห์อาจจะมีคราบหน่อยตามการใช้งานนะครับ เบาะปรับเป็นแบบแมนนวลทั้งสองฝั่งนะครับผมตามคอนโซลสวยมีแอร์แบ็กคู่ด้านหน้ามานะครับผมคอนโซลเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นรอยถ้าจะขัดเดี๋ยวผมขัดให้นะตอนล้างเขาติดพระคุณผู้ชมนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับเขาติดพระขัดก็ออกนะครับเครื่องน้ำยาเอา นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรพลาสติกทรงรูปนะครับไม้ๆอ่ะอย่างนี้เนี่ย เขาแต่งนะครับเดิมๆมันจะตามเนื้อผ้านี่ครับผมไม่ก็เป็นสีดำนะครับไอ้พวกนี้ก็แต่งเนี่ยเรือนไม้ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเขาชอบไม่ชอบนะครับผม คนเก่าเขาแต่งมาเดิมๆเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าสีดำเป็นแบบไหนนะครับเดิมๆเดี๋ยวมีเข้ามาเดี๋ยวจะแจ้งให้ดูนะครับผมเซ็นเซอร์ parking มีเฉพาะตัว V ตัว G ไม่มีนะครับ parking คือเซ็นเซอร์ parking อยู่ตรงไหน เดินมาให้ดูเลยคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ parking นะครับช่วยในเรื่องของการถอยมันจะมีเสียงดังติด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 นะครับเข้าถ้าเกิดเข้าใกล้รัศมีประมาณนี้เนี่ยมันจะดังตีดค้างเลยคุณผู้ชมนี่ครับผมเดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับ ไม่ต้องห่วงว่าทำอะไรไม่เป็นนะครับผม นะครับ อันนี้คืออ่านว่าอะไรเนาะ นะครับคือความเย็นนะครับผมอธิบายดีกว่านี่ครับเป็นเปิดแอร์ตอนที่สามนี่ครับผม นี่ครับแอร์ตอนที่สามนะตอนนี้จะไม่มีมันจะมีให้ตอนที่สามเดี๋ยวผมอธิบายตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผมเปิดแอร์ตอนที่สามเกียร์เนี่ยนี่เป็นเกียร์ four เดี๋ยวพาเล่นแน่เดี๋ยวผมพาพาลอง four คุณผู้ชมท้ายคลิปตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาเลยนะครับผม ประมาณนี้ นะครับมาดูตามเพดานคุณผู้ชม นี้ม่านกันแดดนะครับ นี่ครับ นี่ ถ้าปีศูนย์หกเนี่ยจะมีเข้ามานะ ปีศูนย์หกนะครับผมถึงจะมีเข้ามานะครับ อ่าเป็นไฟอ่ะ มีไฟเข้ามาแล้วก็ที่ปิดตรงนี้นะครับผมปีศูนย์ห้าไม่มีแล้วคอนโซลเนี่ยคอนโซลปีศูนย์ อ่าคือชั้นที่วางชั้นวางแก้วน้ำเนี่ย ปีศูนย์ห้าจะไม่มีนะคือศูนย์หกขึ้นไปนะครับผมอันนี้ต้องขออธิบายคุณผู้ชมนะครับว่าทำไมถึงไม่มีนะครับ ระบบช่วงล่างอะไรต่างๆก็ยังเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับเพียงแค่ว่า ชั้นวางแก้วน้ำไม่มีเท่านั้นนะครับผมคือมันเพิ่มในเรื่องของออปชันเข้ามานะครับปีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยนะครับช่วงล่างยังเหมือนเดิมนะครับผมแค่ว่า body นะครับผมเปลี่ยนไปกับฟังก์ชันนะครับ เส้นสายเดิมคุณผู้ชมนี่ครับพวกตามนี้สวยไม่มีคราบนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเบาะนี่มีเสน่ห์นะครับ มันคือเบาะหนังแท้นะครับถ้าเบาะไม่แท้ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงข้อแตกต่างคือหนังแท้เนี่ยมันจะ นั่งแล้วมันจะแบบกระชับนะครับผมนะครับ นะครับต้องอยู่กับความรู้สึกมันไปนานๆนะครับถึงจะเข้าใจนะครับอธิบายไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม นี่ครับผม ใครอธิบายได้คอมเมนต์มานะครับ นะครับสีจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับหนังแท้สีจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับผม มาดูอันไหนต่อสปอยเลอร์เนี่ยมีมาให้ทุกโฉมเลยนะครับสปอยเลอร์มีมาให้ทุกโฉมนี่ครับผมไฟท้ายดวงที่สามนะครับ ที่ปัดน้ำฝนโลโก้โตโยต้าตัว V เซ็นเซอร์ parking ไฟทับทิมรวมถึงตัวที่กันนะครับผมเขาเรียกแผ่นรองนะครับ มั้งนะคุณผู้ชมนี่ครับผมคิดว่าเป็นแผ่นรองเอานะครับผมกันถลอกนะครับ นี่คุณผู้ชมยางอะไหล่มีมานะ ยางอะไหล่มีมานะครับครบเซตเพลาคุณผู้ชมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบปีกเอานะครับ มาดูคานคุณผู้ชม อันนี้คือเม็ดพวกเม็ดอาร์คนะครับผมคานอันนี้เสาอะไรคุณผู้ชมเขาเรียกนะครับถ้าตามบ้านๆนะครับผม นี่ครับเรียกเสานี่ตัวนี้คือหัวน็อตยึด ด้านฝาท้ายนะครับผมนะครับ น็อตไม่ขยับเส้นสายเดิมนะคุณผู้ชมนะครับ รถไม่เคยชนนะครับผมนี่ครับบอดี้สวยคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับแม่แรงครับผม นี่ครับเบาะนี่ครับผมอยู่ครบเลยนะครับ ท้ายประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปพาดูส่วน อันอื่นถัดไปกันนะครับ แผงประตูตรงนี้มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขอผ่านละกันนะครับเดี๋ยวให้ดูความเดิมมันก่อน นี่คุณผู้ชมนี่ครับ เบาะสวยเส้นสายก็สวยนะครับ นะครับคนดูก็สวยนะครับคนทั้งสวยทั้งหล่อนะครับผมนี่ครับ ผู้หญิงผู้ชายท่านไหนดูนะครับฝากกดไลค์นะครับผมชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม นี่แผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้อาจจะมีคราบการใช้งานหน่อยนะครับดูได้เลยนะครับเขาใช้งานนะครับส่วนใหญ่นะครับคนขับ นะครับผมนี่ครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้ฝั่งคนขับระบบเซ็นทรัลล็อก เซ็นเซ็นทรัลล็อกเนี่ยคือล็อกประตูทุกบานนะครับ ปลดก็คือปลดล็อกทั้งหมดเลยนะครับหรือจะล็อกคนเดียวนะครับ นี่ครับล็อกคนเดียวก็คือล็อกคนเดียวนะแต่อันนี้คือรวมนี่ครับอันนี้คือ ตัวล็อกกระจก กันเด็กนะครับเปิดเล่นนะครับผมฝั่งทางอื่นนะครับเป็นการล็อกรวมทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เบาะเนี่ยตัวนี้มีขาดหน่อยนะครับผมนะครับ เบาะมีขาดหน่อยนะครับคนใช้น่าใช้งานหนักนะครับนี่ครับดูครับ คือผมดูได้เลยนะครับผมคือสัมผัสกับเนื้อนะครับมันไม่ได้สัมผัสกับพวกกางเกงอะไรพวกนี้นะคือเขาใส่ขาสั้นตอนนี้เนี่ยขาเหงื่อไปโดนนะครับ เลยเกิด คราบอย่างนี้นะครับผมตามรอยพวกนี้เลยนะครับเหงื่อข้อศอกไปโดนนะครับ เป็นแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ก็ตัวนี้ก็มีการใช้งานหนักหน่อยนะครับแต่ว่าได้ความเดิมคือหนังแท้นะครับ ตัวนี้กระจก มองข้างนะครับผมนี่ครับกระจกมองข้างตรงนี้นะคุณผู้ชม ปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับเก็บเป็นแบบแมนนวลนะครับ วันนี้ยุงเยอะนะครับ กัดผมไปเยอะเลยนะครับ ขนาดถ่ายคลิปนะครับ นะครับ ยุงแตกรังคุณผู้ชมมันเข้าใกล้หน้าฝนแล้วคุณผู้ชม นั่นนั่นนั่นตอมหูผมอยู่นี่คุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันคุณผู้ชม ไมล์อยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นโลนะครับผมอันนี้ผมเข้าเกียร์โฟค้างไว้คุณผู้ชมนี่ครับ นี่อันนี้ปรับเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ multifunction นะครับ ก็จะ sync กับพวกหน้าจอคุณผู้ชมไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นเลือกโหมดนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ แต่ว่าเดิมๆไม่ใช่อย่างนี้ เดิมๆมันจะเป็นเทปอ่า เป็นไงล่ะใส่เทปสมัยก่อนคุณผู้ชมนะครับ ผมเกิดไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะครับ อันนี้เกิดปีศูนย์ ศูนย์ ห้าคุณผู้ชมนี่ครับเพิ่งเกิดพอดีนะครับ เกิดพร้อมมัน มันจะเป็นเทปอะเอาง่ายๆคุณผู้ชม จะไม่มีอย่างนี้ แต่ว่าเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ ขึ้นโชว์หมดเลย นี่ครับ อันนี้เป็นที่ปรับนะครับ อากาศถ่ายเทนะครับ ปรับพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับพัดลม อันนี้เลือกโหมดว่าจะเอาใส่เท้าใส่หน้าอย่างเดียวครับ หรือว่าใส่ด้านล่างนะครับ เลือกได้เลยนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นการปรับอุณหภูมินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปิดทั้งหมด auto นะครับ auto คือให้มันเลือกเอง นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ถ้ายกเลิกเราก็กดนะครับ เพิ่มเอา ระบบน้ำยาแอร์นะครับ อันนี้คือไหลเวียนอากาศนะคุณผู้ชมนะครับ เอาอากาศเข้าไหมหรือว่าเอามันเข้ามาแล้วก็วนออกด้วยนะครับนี่ยุงยุงยุงคุณผู้ชม เห็นไหมเห็นไหม นะครับ เราไม่ฆ่ายุงนะครับ ผมปล่อยมันไปนะครับ วันนี้ ทำคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จคลิปมันเจอ นี่ครับผมไปไปไป นะครับผม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันคุณผู้ชม นี่ครับ มันก็จะมารีวิวแบบสบายๆกันหน่อยคุณผู้ชมวันนี้นะครับ นี่ครับผม วันนี้เนี่ยขอบคุณพี่ ผมจำชื่อไม่ได้อะนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ถามชื่อเขาหรอก นี่ครับผม มาซื้อ ฟอร์จูนเนอร์ กับเรานะครับ ออโต้โฟ ขอบพระคุณมากนะครับผมปิดการขายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลงใน YouTube อยู่นะครับ นะครับ พี่เขาอยู่กาฬสินธุ์นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ จบเงินสดกับเรานะครับ มาดูแป๊บเดียวนะครับผมซื้อเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคุณผู้ชม ตัวนี้ได้เครื่องเดิมทุกอย่างความเดิมนะครับ มาดูน็อตยึดฝากระโปรงกันคุณผู้ชม นี่ครับน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ไม่มีขยับเส้นสายความเดิม แผงกันความร้อนสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศ คือสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศเนี่ยจะหาเปลี่ยนมา คือมันมีเปลี่ยนด้วยนะ มีซื้อทางออนไลน์สติกเกอร์ พวกนี้เนี่ยเหมือนกันเด๊ะนะครับ เราจะดูยังไงว่าเดิมไม่เดิม ดูพวกตามนี้เนี่ยมันมีสีสาดไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสีสาดแสดงว่าเดิมแน่นอนนะครับ นะครับ โครงสร้างโลโก้โตโยต้าตรงนี้เนี่ยต้องมีทุกรุ่นนะครับผมของ Fortuner นะครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับมาดูตามคานตอนนี้เนี่ยคานเดิมนะครับรูปทรง ดูยังไงเดิมไม่เดิม นะครับมันเป็นรูปทรงของมันดูความเป็นธรรมชาติจากโรงงานนะครับ ดูโลโก้ตัว R ดูวงกลมพวกนี้เนี่ยมันวงวงวงกลมไหมมันมียุบหรือเปล่านี่ครับดูตามนี้หมายเลขคานหน้า นี่ครับ รถคันนี้นะครับได้เติม Toyota Super นะครับ Lift College อะไรจากโรงงานแล้วเปลี่ยนระยะทุก หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลบทอ่านรายละเอียดคู่มือรถด้วยนะครับผมนี่ครับ แต่ว่าคู่มือของเราเนี่ยก็อ่านในเน็ตเอานี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นแบบเทคโนโลยีนี่ครับสมัยนี้ก็มีแล้วคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นเพจนะครับเพจบอกตัวปีรถปีศูนย์ห้าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับพวกสายพานอะไรก็ไม่มีขาดไม่มีหย่อนนะครับผมอันนี้เป็น เอ บี เอส นะครับผมนี่ครับ เอ บี เอส นะครับ ประมาณนี้ มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองโฟร์นะครับผม ดูคุณผู้ชม นี่ เครื่องอย่างแน่นคุณผู้ชมนี่ครับ นะคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับผมสำหรับเจ้าคัน Toyota ฟอร์จูนเนอร์ ตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับ Auto โฟร์ นะครับปี ศูนย์ห้า นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะตัดอีกคลิปหนึ่งนะครับลงนะครับผมคลิปนี้ก็ นะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งลองโฟร์เดี๋ยวผมจะลงต่อคลิปนี้เลยแหละนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวลงแน่นะครับในวันถัดไปนะครับวันนี้ขอรีวิวนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมราคานะครับคุณผู้ชมครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโปรโมชั่นพิเศษครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขายถูกกว่าในท้องตลาดนี่ครับผม วันนี้นะครับขายราคาพิเศษคุณผู้ชมท่านไหนสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผม